โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามบินอาจจะเรียกว่าเป็นโครงการที่เป็นความหวังของกลุ่ม ซี พี และพันธมิตรนะครับหลังจากชนะประมูลโครงการนี้ไป แต่เมื่อถึงเวลาจะต้องเข้าไปบริหารจัดการรถไฟฟ้า Airport Rail Link ต้องจ่ายเงินกว่า หนึ่งหมื่น ล้าน กลับมาขอให้บอร์ด อี อี ซี ผ่อนผัน คุณพิมพิมล
ค่ะ
บริษัทยักษ์ใหญ่ขนาดนี้เสียงวิจารณ์เยอะจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะบ้างก็วิจารณ์บอกว่ามีเงินที่จะไปลงทุนขยายกิจการในทางอื่นตั้งหลายบริษัทนะคะจำนวนเงินก็ไม่น้อยแล้วทำไม หนึ่งหมื่น ล้านเนี่ยรู้แล้วว่าเป็นอยู่ในแผนทำไมถึงไม่เตรียมเงินเอาไว้หรือบ้างก็วิจารณ์ว่าเอ๊ะแบงค์ไม่ปล่อยกู้หรือเปล่าเพราะว่าเต็มเพดานกู้ไปแล้ววิจารณ์กันไปถึงขนาดนั้นเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ ซี พี กำลังอยู่ในกระแสนะคะในฐานะที่เป็นผู้ร่วมทุนรายใหญ่ที่สุดมากกว่า สองในสาม ของบริษัทเอเชียเอราวัณจำกัดที่เป็นเอกชนคู่สัญญารถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินด้วยข้อกังขาค่ะว่าบริษัทมีปัญหาเรื่องการเงินหรือเปล่ากู้ไม่ผ่านหรือเปล่าโครงการรถไฟฟ้าจะล่าช้าออกไปไหมและยังมีศักยภาพที่จะทำโครงการนี้หรือไม่นะคะสาเหตุที่ทำให้เกิดคำถามเหล่านี้มันก็เนื่องมาจากว่าในการประชุมครม.สัปดาห์ก่อน สิบเก้า ตุลาคม ครม.รับทราบแนวทางผ่อนผันให้กับบริษัทเอเชียเอราวัณกรณีที่จะต้องจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทเศษให้กับการรถไฟแลกกับการเข้ามาบริหารจัดการรถไฟฟ้า Airport Rail Link เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาตามข้อกำหนดในสัญญาสัมปทานนะคะ เพราะว่า Airport Rail Link เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินนั่นเองนะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาค่ะ บริษัทได้มาร้องขอต่อบอร์ด อี อี ซี ให้ผ่อนปรนการจ่ายเงินออกมาก่อน เพราะได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ร้องขอกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วละค่ะ ตอนแรกบอร์ด อี อี ซี ก็มองว่าก็ยังไม่จำเป็น เพราะว่าโควิด สิบเก้า ก็คงใกล้จบ แต่พอมันเกิดการระบาดรอบใหม่หลายๆรอบไม่จบสิ้นสักที และมีการส่งหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างเป็นทางการมาถึง อี อี ซี นะคะ เมื่อช่วงกลางปี ก็เลยหยิบเรื่องนี้มาพิจารณาว่า เอ๊ะ แล้วจะเยียวยากันในแบบไหนนะคะ แต่ก็มีการนำเสนอข่าวค่ะว่าเครือ ซี พี ไปกู้เต็มเพดาน แบงค์ไม่ให้กู้อีกแล้ว ก็เลยไม่มีเงินมาจ่าย ทำให้โครงการเนี่ยขาดความเชื่อมั่นนะคะ วันนี้ อี อี ซี ก็เลยต้องออกมาชี้แจงด่วนค่ะ
ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับเขาขอมาจริงครับสิบงวดสิบปีแต่ว่าอยู่ที่ว่าอยู่ที่ว่าคณะคณะกรรมการกำกับแล้วก็ทางรถไฟนี่ไปดูว่าผลกระทบเป็นยังไงและการต่อรองนี่จะเป็นยังไงครับยังไม่ได้ตกลงว่าหกงวดหกปีอะไรทั้งสิ้นนะครับ เงื่อนไขเปิดเผยได้หรือไม่กำลังเจรจาอยู่ครับพอพอเจรจาเสร็จแล้วก็ต้องเปิดเผยครับเพราะว่าต้องเอา ต้องจากรถไฟก็ต้องเอาเข้าเอาเข้ากรรมการเอาเข้ากรรมการเอาเข้าครม.นะครับยังไงก็ต้องเปิดเผยประเด็นประเด็นก็คือแบบนี้ครับ ไอ้ตัวที่จะผ่อนชำระเนี่ย ยังไงก็ตามถึงแม้ว่าถ้าจะเลือกวิธีผ่อนชำระหมายความว่าเอกชนก็จำเป็นจะต้องจ่ายค่าดอกเบี้ยให้รัฐบาล
ยังไม่เคาะนะคะ แต่ว่าเหตุผลหลักที่บอร์ด อี อี ซี เขามองก็คือว่าโควิด สิบเก้า ทำให้รัฐออกมาตรการจำกัดการเดินทาง บอกว่าให้ทำงานอยู่บ้าน ลูกค้าคนไทยก็มาใช้บริการ Airport Rail Link น้อย ต่างชาตินี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ เพราะว่าปิดประเทศค่ะ จำนวนผู้โดยสารของ Airport Rail Link จากตอนที่ทำสัญญาเนี่ย เคยประเมินเอาไว้ประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น คนต่อวันนะคะแต่ตอนนี้เหตุการณ์มันเปลี่ยนไปค่ะ เหลือเพียงแค่ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น คนต่อวันนะคะ บางวันเนี่ยเหลือแค่ เก้าพัน คน ถ้าเอกชนคู่สัญญาเข้ามารับช่วงตอนนี้ก็หมายถึงว่าจะต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่หมื่นล้านเลย แล้วก็ต้องมารับความเสี่ยงขาดทุนสูงด้วยนะคะ ทาง อี อี ซี ก็ชี้แจงว่าแนวทางในเวลานี้ก็คือการรถไฟและเอกชนคู่สัญญาเนี่ยตกลงกันค่ะ เบื้องต้นว่าเอกชนจ่ายเงินมาแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แทนที่จะจ่ายเป็นก้อนใหญ่ทั้งหมื่นกว่าล้าน แล้วก็ตั้งคณะกรรมการมาหาแนวทางว่าจะมีการผ่อนผันการจ่ายเงิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออย่างไรให้เหมาะสม แล้วจะต้องเคาะกันภายใน สาม เดือนนะคะ ระหว่างนี้ทางบริษัทเอเชียเอราวัณ ก็ต้องเข้ามารับช่วงเดินรถ Airport Rail Link แล้วนะคะ แต่ว่าทรัพย์สินเนี่ยถือว่ายังเป็นของการรถไฟอยู่ เพราะว่าเงินยังจ่ายไม่ครบค่ะรายได้แต่ละวันก็ให้การรถไฟนั้นจัดเก็บนะคะ แต่ว่ารายจ่ายทั้งหมดเป็นของเอกชนไปก่อน แล้วค่อยไปหักรายได้ภายหลังนะคะ ซึ่งไม่เกี่ยวกับเงิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือตามสัญญาสัมปทานด้วยนะคะ เพื่อให้การเดินรถนั้นจะได้ต่อเนื่องไม่สะดุด ไม่ทำให้ประชาชนคนที่ใช้บริการเดือดร้อนนะคะ แต่แม้ว่าในสายตาของคู่สัญญานั้นจะเลือกแนวทางนี้ไปก่อน เพราะว่าโควิด สิบเก้า นั้นเป็นปัจจัยแทรกแต่มุมมองขององค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเขาก็ไม่เห็นด้วยนักกับทางนี้ค่ะ
ใครไม่ปฏิบัติตามสัญญาไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของการประมูลเนี่ยก็ถือว่ามีความผิดต้องรับผิดชอบไปนะครับแต่ถ้าเรายินยอมให้เรื่องอย่างนี้มันผ่านไป สิ่งที่เกิดขึ้นทันทีเลยก็คือความเชื่อมั่นของนักลงทุนมันจะสูญเสียไปครับเราคงได้ยินนะนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเขามักจะพูดกันว่าถ้าจะมาลงทุนในเมืองไทยสิ่งแรกที่ต้องคิดอยู่ก็คือว่าคุณต้องหา partner ที่มีเส้นสายมีอิทธิพลในทางการเมืองและในวงราชการถึงจะทำได้ อันนี้ทำให้คนดีๆนักการนักลงทุนที่จะเข้ามาด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ย ลดน้อยถอยลงไปอย่างมากครับ
ถามนักวิชาการนะคะ ก็มีมุมมองว่าการพิจารณาความเหมาะสมของการผ่อนผันเนี่ยเป็นเรื่องยาก จะให้ผ่อน หก ปี สิบ ปีอย่างที่บริษัทร้องขอก็คงไม่ดีนักค่ะ
นะครับแน่นอน ปกติแล้วนะครับสมมุติถ้า ถ้าถ้ามองมองลักษณะเป็นเชิงธุรกิจเนี่ย นะครับเวลาขอเยียวยาธุรกิจก็อาจจะขอเยอะขอมาก นะครับแต่ว่าในภาครัฐก็คือต้องเยียวยาเฉพาะที่มันจำเป็นเฉพาะที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ย คงต้องขึ้นอยู่กับการประเมินแล้วก็มีการเจรจาต่อรอง นะครับแต่ว่าถ้าเอกชนเสนอมาเท่านี้เลยแล้วจะรับผิดชอบเลยเนี่ยผมคิดว่าอาจจะอาจจะดูง่ายไปหน่อย ซึ่งตรงนี้มันขึ้นอยู่กับรายละเอียดละ
เรื่องโควิด สิบเก้า นี้ดูมีน้ำหนักที่มีผลกระทบกับการเดินหน้าโครงการและธุรกิจนะคะ จริงๆแล้วเรียกว่าแผนธุรกิจของ ซี พี เองนั่นแหละค่ะ ที่มันจะไม่เป็นไปตามเดิม อาจจะขาดทุนมากกว่าที่คิด ไม่ได้ผลประโยชน์จาก Airport Rail Link ตามที่ประเมินนะคะ ส่วนในแง่ของการรถไฟค่ะ เสียประโยชน์ในการนำเงินก้อนใหญ่ที่คาดว่าจะไปทำประโยชน์ในส่วนอื่น หรือเอาไปชำระหนี้ที่สะสมมากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาทนะคะแต่พอมองในแง่ของผู้ใช้บริการ Airport Rail Link วันนี้ยังสามารถเดินทางได้ตามปกตินะคะ ก็ยังไม่มีสัญญาณค่ะว่าจะติดติดขัดขัดในส่วนไหนบ้างนะคะ ก็ต้องตามกันต่อไปยาวๆนะคะ ตามที่เรียนคุณผู้ชมไปว่า Airport Rail Link ที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นแค่ช่วงหนึ่งนะคะของโครงการนะคะ รถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินนะคะ คือช่วงตรงนี้เท่านั้นเองนะคะที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ อยู่ในส่วนเส้นนี้ค่ะแต่ว่าภาพใหญ่ของโครงการทั้งหมดที่ต้องทำเพิ่มก็คือตั้งแต่สถานีพญาไทไปจนถึงสนามบินดอนเมือง แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือจากสถานีลาดกระบังที่จะไปถึงสนามบินอู่ตะเภานะคะ ความเร็วของรถไฟความเร็วสูงคือ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็ผ่านไป ห้า จังหวัด มูลค่าการลงทุนรวมมากกว่า สองแสน ล้านบาทนะคะ การลงทุนเนี่ยเป็นแบบร่วมทุนก่อสร้างแล้วก็ให้บริการ ห้าสิบ ปีนะคะ ส่วนความเป็นห่วงค่ะว่าโครงการนี้ยังจะเดินหน้าต่อไปได้หรือไม่ ทาง อี อี ซี ก็ยืนยันว่าโครงการทั้งหมดยังอยู่ในแผนค่ะ ยังเป็นไปตามแผนนะคะ ไม่มีการเลื่อน การส่งมอบพื้นที่ก่อสร้างไม่ได้เป็นอุปสรรคมากนัก ช่วงสุวรรณภูมิถึงอู่ตะเภานะคะ ตอนนี้ส่งมอบพื้นที่ไปแล้ว เก้าสิบแปดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะคะ เอกชนคู่สัญญาเขาก็ได้เตรียมการก่อสร้างมาตั้งแต่ช่วงปลายปี หกสาม แล้วนะคะที่เหลือพื้นที่ที่เหลืออีกเปอร์เซ็นต์กว่าๆเนี่ยก็จะส่งมอบในเดือนมกราคมปีหน้า พอตรวจรับพื้นที่แล้วเสร็จ รฟท.ก็จะออกหนังสือแจ้งเริ่มงานก่อสร้างอย่างเป็นทางการหรือ เอ็น ที พี นะคะ ประมาณเดือนมีนาคมปีหน้า จากนั้นถึงจะให้เวลาเอกชนคู่สัญญาไปหาสินเชื่อค่ะ สองร้อยสี่สิบ วัน เพราะฉะนั้นเวลานี้ไม่ใช่เวลาหาเงินกู้นะคะ อี อี ซี เขายืนยันมาแบบนี้ค่ะ กรณีของบริษัทร่วมทุนที่มี ซี พี เป็นหุ้นส่วนใหญ่แล้วมีคำถามว่า เอ๊ะ รับสัมปทานไปแล้วค่อยไปเปลี่ยนสัญญาทีหลังแบบนี้มันจะเหมาะสมหรือไม่ ถ้ามามองพิจารณานะคะในเรื่องของเหตุผลที่เขาอ้างมา ถ้ามองแล้วเอ่อมองว่ามีเหตุมีผลมันก็ไม่ได้มีผลอะไรค่ะ แต่ว่ากระแสเงินสดของบริษัทนี่ก็เป็นเรื่องที่บริษัทนั้นจะต้องไปบริหารจัดการแล้วก็ชี้แจงเองนะคะคุณวราวิทย์คะ แต่ว่าตั้งตามกันต่อว่าตกลงแล้วการปรับเปลี่ยนสัญญาเนี่ยพอหน้าตาที่ออกมาเนี่ยมันจะดูแล้วเป็นธรรมจริงๆหรือเปล่านะคะ
ครับ